ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีสัญญาณการยุบสภานี่ก็คือหนักเป็นบางวัน บางวันก็ดูเหมือนก็จะมีการไม่ยุบสภาแรงขึ้นมา สลับกับการยุบสภา แต่ช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีการทูลเกล้า เพื่อจะ กำหนดวันที่ยุบสภาที่แน่นอน แล้วก็สสของเราก็เตรียมตัวที่จะไปเลือกตั้งนะคะหลังจากที่ปรึกษาของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ให้แนวทาง ไว้ เมื่อที่หอประชุมธรรมศาสตร์รังสิตแต่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเอาไปเป็นนโยบายของพรรคหรือไม่ ก็แล้วแต่นะคะ เป็นดุลยพินิจของท่านหัวหน้าพรรคและก็สมาชิกพรรค ซึ่งก็ได้เกี่ยวกับการ สร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วม ที่ว่าป้องกันว่ากรุงเทพมีข่าวลืออย่างหนาหูว่าจะมีการ ท่วมไปครึ่งกรุงเทพนี่ก็พรรคเพื่อไทยก็ท่านที่ปรึกษาก็ให้ข้อคิดเห็นว่าคือจะสร้างเขื่อนหมายถึงว่าสร้างเกาะกลาง ช่วงระหว่างอ่าวไทยแล้วปล่อยร่องน้ำให้เรือเดินทางเข้าออกได้แต่เวลามี นั่นก็จะมีประตูปิดทั้งสอง พรรคเพื่อไทยก็น่าสนใจที่ว่าจะใช้นโยบายนี้ ในการ ชูในเรื่องหาเสียงนะคะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำคือระบุไปเลยว่า300บาทต่อวันแล้วก็ ขั้นต่ำก็ 15,000 บาทซึ่งผู้ประกอบการก็มีเสียง จะแอนตี้นะคะ ว่าในเมื่อเศรษฐกิจมันเป็นช่วงนี้แล้วจะให้ขึ้นค่าแรงขนาดนั้นได้อย่างไรก็พอมาถึงว่าให้ลดภาษี ให้นายจ้างจาก 30% เป็น 23% ผู้ประกอบการก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อไอ้ส่วนที่ลดที่ว่าผู้ประกอบการจะต้องไปเสียภาษีก็เอามาจ่ายเป็นค่าแรงให้กับพนักงาน ก็ผู้ประกอบการก็เริ่ม หน้าใสขึ้นมา มองเห็นภาพแล้วว่านโยบายเนี้ยสามารถสัมผัสได้กินได้ แล้วก็เรื่องการลดภาษีในการซื้อบ้านซื้อรถ ครั้งแรกของท่าน ถ้าท่านเลือกพรรคเพื่อไทยนั้นก็หลายคนก็เล็งไว้แล้วค่ะว่าจะซื้อรถยี่ห้ออะไร แล้วก็มีกองทุนสำหรับข้าราชการเอาไว้สำหรับข้าราชการในการอาจจะกู้อะไรมาก็จะได้ใช้กองทุนอันนี้ได้ ธนาคารประชาชนนี่ สังเกตดูว่าท่านที่ปรึกษาเนี่ยก็ให้นโยบายข้อคิดเห็นไปคือนโยบายที่นั่นมาคือมันเชื่อมโยงทุกระบบ สืบต่อกันมา ก็อยาก เราไม่อยากเข้าแถว เพื่อซื้อน้ำมันปาล์มนี่ ขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยนะคะไม่มีอะไรมากนะคะเพื่ออนาคตประเทศไทย เราจะจบ ในการจัดรายการวันนี้โดยเสนอคลิป ของ การปราศัยของท่านเลขาธิการ มูลนิธิ111ไทยรักไทยที่เวทีลำลูกกาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วยตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้อง เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้อง เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับ องครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียก เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับ องครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียก เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้อง เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับ องครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับ องครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วยตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรานี่ก็ประมาณสัก หลายพันคนนะครับรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านด้วย ตบมือให้ผู้ฟังทางบ้านด้วยหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้คงต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน 93.75 นะครับองครักษ์ของเรา ที่จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ที่องครักษ์นี้ เล็งเห็นความสำคัญของวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องตบมือให้ผู้จัดดังๆหน่อยนะครับให้ดังไปถึงทางบ้านด้วยนะครับต้องเรียน เป็นห่วงภรรยาสวยแล้วก็ชอบณัฐวุฒินะครับผมก็ต้องพยายามเลียนแบบหน่อยแต่มองดูแล้วข้างหน้าเรา